ครับท่านนายอำเภอนะครับท่าน อาภาเสด็จ หงส์ระดาลมแล้วก็ท่านวรยุทธ์ร่วมกลัดนะครับวันนี้ประธานฝ่ายกันแล้วว่าเอาทุกคนประนมมือร่วมกับหลวงตานะจ๊ะ หลวงตาทำอะไรเราได้เหมือนหลวงตาทุกประการ ท่านประธานในพิธีท่านวรยุทธ์ร่วมกลัดกำลังจุดเทียนท่านนายอำเภอ พาเสด็จหงส์ระดาลม ครับขณะนี้ท่านประธาน ในพิธี ฝ่ายสงฆ์คือพระเดชพระคุณหลวงตาม้าและท่านนายอำเภอพร้อมด้วย ท่านพันเอกวรยุทธ์ร่วมกันนะครับกำลังจุดธูปเทียนเครื่องบูชา พระรัตนตรัยและเครื่องบวงสรวงทั้งหลาย ณสถานที่แห่งนี้ คุณพิชิตโกจันทึกนะครับซึ่งเป็นประธาน สำนักสงฆ์พุทธพรหมปัญโญฝ่ายฆราวาสกำลังจุดเทียน ที่กระถางน้ำมนต์ ใครจะจุดหลวงตาให้มีโอกาสได้ปักเครื่องเส้นนะเอาช่วยแบ่งๆกันไปครับจุดแล้วก็บูชาเครื่องเส้นบวงสรวง เอาแบ่งๆกันนะจุดแบ่งๆกันเลยนะครับ
ปักอันนี้ฮะปักอันนี้ครับปักอันนี้ครับ
อ่า ปักที่กระถางนะครับปักที่กระถาง
ปักที่ถังใหญ่ นู่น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 เอาไปเลยเอาเอาไปแบ่งนู้นเลยเอาไปแบ่งเลยเอาไปแบ่งนู้นเลย
ครับแล้วก็
เอาไปแบ่งนู้นเลยเพราะว่าเอาไปตรงนี้มัน
เจ้าพิธีวันนี้ ก็
เอาไปแบ่งนู้นเลย
หลายท่านนะครับแล้ววันนี้ผู้เชี่ยวชาญ การบวงสรวงพิเศษก็คือคุณธงชัยวันที่ข้อพิเศษนะครับช่วยงานอุทิศ อย่าง
เดี๋ยว
สุดความสามารถนะครับช่วยดูแลพิธีการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
คนละสามดอกพอแล้วครับ
ท่านครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบระวังไฟ
ประกาศเดียวใครแต่ติ๊กใครเขาเทียนแท่งใหญ่จุดให้หน่อยเทียนแท่งใหญ่ไปจุดธูปกลางๆเนี่ย
เอาไปจุดเทียนใช่ไหม
เอาเทียนแท่งใหญ่อะบอกเทียนแท่งใหญ่หน่อย
จุดเทียนแท่งใหญ่ให้ด้วยครับจุดเทียนแท่งใหญ่จุดธูปตรงนู้นด้วยนะครับ
ใช่ใช่จุดธูป
เอาไปบูชาเทียนนู้นด้วยครับ ท่านครับ ถ้าธูปเทียนมันไม่ถึงมันไม่มีเอาแบบหลวงปู่ดูท่านสอนครับประนมขึ้นมาสมมุติว่ามือเราเป็นดอกบัวพุทธังชีวิตตังเมปูเชมิเอาชีวิตบูชาเลยครับ ถวายด้วยมือเลยอธิษฐานมือเราเป็นดอกบัวแล้วเอาชีวิตบูชาหลวงตาสอน พุทธังชีวิตังปู พุทธังชีวิตัง เออเอาใครว่าแบบไหนได้เชิญว่าเลยนะครับเอาชีวิตถวายเลยครับ แบบสั้นๆที่หลวงปู่สอนก็คือพุทธังชีวิตังเมปูเชมิก็ได้ครับหรือยาวะนิพพานังอะไรนะสรณังคัจฉามิ ยังมีท่าหวังพบประสงค์สม แต่วันคืนผ่านไปไม่ปราลงจะนิยมย้อนหลังอย่าหวังเลยถ้ามันผ่านไปแล้วจบกัน แต่วันนี้เวลามันไปเรื่อยๆเราก็รีบตักตวงความดีเขาบอกว่าอันความดีทำไว้กับใครนั้นไม่มีวันลับหายในภายหน้า กายอาจเลือนลับหายจากสายตา แต่ดีไม่ลาลับหายจากสายใจเห็นไหมครับ ความดีมันยังอยู่ในใจอาบุญกรรมอาบุญกรรมทำไว้ในชาตินี้ ผลย่อมมีแก่สัตว์เช่นฉับฉานเป็นที่พึ่งในโลกหน้าสุขาปาน แม้วิญญาณย่อยยับกลับพึ่งบุญ บุญอะไรครับก็บุญที่เราได้สะสมไว้จนทุกวันนี้แล้ววันสุดท้ายวันนี้เรากำลังเรียกมาขึ้นบวงสรวงมาอธิษฐานพระบรรจุปลกได้วางศิลาฤกษ์เห็นไหมโอ้ทุกคนมากมาย ครับ เออ เอาท่านครับรีบปักหน่อยเดี๋ยวหลวงตาจะได้วางศิลาฤกษ์เพราะเดี๋ยวเรามีกิจที่จะทำข้างล่างอีกเยอะแยะนะครับเออ รีบปักหน่อยครับอธิษฐานไม่ต้องยาว อธิษฐานเร็วๆ ความมงคลนั้นอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราสร้างแต่คุณงามสร้างแต่บารมี หลวงพ่อบอกได้ยังเอาที่ปากหน่อยจ้าทางรถจะทำพิธีแล้วจ้า รวยหลวงตาเจ้าหลวงตามาแล้วนั่งยองๆนิดนึงครับที่นั่งเขาจะได้ดูได้ชมด้วย เอาสาธุสาธุเอาเอาแล้วเอาทุกคนตั้งจิตให้ดีนะไม่ต้องเห็นก็ได้นึกให้ใสทำใจให้เป็นบุญ นึกเห็นกับสิ่งที่กำลังกำลังทำอยู่ นึกถึงนะ
เดี๋ยวขอทางขอทางให้ประธานนิดหนึ่งครับ
เอาว่าสาธุว่าสาธุนะเอาหลวงตากำลังอธิษฐาน
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุ ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวาลีจมหาเทรัง อาหังวันทามิทุระโต
วางข้างนี้ฮะ
อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ทิสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวาลีจมหาเทรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส
พระหลวงตาอยู่นี่
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
เอาขอนะเจอหน่อยเจอ
นะโมพุทธายะ
มา
พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ
เดี๋ยวก่อนนะ
ยะถาพุทโมนะ
เมื่อ ไปเจอเจอพระ อยู่ข้างบนเลยฮะ
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวาลีจมหาเทรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
ที่มีท้อง
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์
เอาละ
สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวาลีจมหาเทรัง อาหังวันทามิทุระโต
ตาโปลงมาเลยครับ
อาหังวันทามิทาตุโย
ตาโปลงมาเลยครับ ตาโปลงมาเลย
อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์
เอาลวงมา
สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูช ธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวาริจมหาเทรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธัง สีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส
นี่ครับกุฏิมันเตรียมแล้วครับ
พุทธ
เคลียร์เคลียร์เดี๋ยวจะยกฝาครับ
ธรรม สังฆปูเชมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจ
ไม่เป็นไร
ยังพลัง อา
ดอกไม้ไม่รู้เขาตัดยังไงไม่ไปดูเขาว่า
รันตานันต เต เชนะรักขังมันนามิสัพพโส
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาภิทานังวรังคันธัง สีวลีจมหาเทรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาทิทานังวรังคันธัง สีวลีจมหาเทรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิโตโต พุทธธรรมสังฆ
ผู้ปรารถนาสร้างมหาบุญมหาบารมี ร่วมทำบุญสร้างสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิ ได้ที่ ธนาคารออมสิน สาขาเชียงดาว ชื่อบัญชี สำนักปฏิบัติธรรมพุทธพรหมปัญโญ วงเล็บสร้างพระ เลขที่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง แปด เก้า เก้า ศูนย์ ธนาคารกรุงไทย สาขาเชียงดาว ชื่อบัญชี นายพิชิตโคจันทึก วงเล็บ สำนักปฏิบัติธรรมพุทธพรหมปัญโญ เลขที่ ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ธนาคารกรุงเทพ สาขาสำเพ็ง ชื่อบัญชี นายพิชิตโคจันทึก เลขที่ หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ สี่ สาม เก้า หก สาม ธนาคารกรุงศรีอยุธยา สาขาราชวงศ์ ชื่อบัญชี นายพิชิตโคจันทึก เลขที่ ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า แปด ศูนย์ ห้า